อ๋อโอเคเนาะ เจ้าเจ้ารอก่อนนะเจ้า เออ โมงนะเจ้า อ่าขอขอพรนะเจ้า อ๋อเจ้าก็จะโหลดขบวนกา อ่าขอพรเปิดเนาะให้เราอยู่ดีมีสุขนะเจ้าหลับโหลด ค่ะเก็บท่าดีๆเนอะคนรักไทยตั้งหน้านี่นะ คนไทยตั้งหน้านี่เนอะเก็บท่าดีๆเนอะยิ้มงามๆนะเจ้า ขบวนนั่นนะเจ้าอ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านอุโมงค์นะเจ้าเปิดกับมาต้อนรับขับสู่เนาะ อ่าขอบคุณนักๆนะเจ้า ค่อยๆ เออวัดไปเหววันนั้นเปิ้นยังเอารถอันนี้ไปนะเจ้าเออวันนี้เอาเทวดายกอย่างเดียวเนาะ อ่าตบมือตบมือให้กำลังใจ <laughs> เอาไปเหววันนั้นเปิ้นเอารถยกนะเจ้าวันนี้เอาเทวดายกเนาะ
ฉะนั้นศรัทธานาบุญก็ คือตั้งใจที่เป็นกุศลแล้วก็ ร่วมกล่าวโมทนา เสร็จเรียบร้อยค่อยอธิษฐานเอาปูจารถก่อน ถ้าเป็นผลสำเร็จแล้วก็อธิษฐานก็แบ่งเป็นสองอย่างสีวลีกับ พระ ธาตุต่างๆที่ได้มา ร่วมอนุโมทนาในในวันนี้ <coughs> เราท่านทั้งหลายก็จะได้อานิสงส์ใน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ไหวกันเนอะหมู่เฮาไหวกันเนอะ
โดยพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
อ่า เอาโมทนาเอาแผ่บุญแผ่กุศล นะมาติมามหาลาภาพระวันตุเมรวยรวยเฮงเฮง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่อยู่เข้ามาก่อนหาน้ำมันยังพลังมันติวัฒโนเอวังตะวังวิจโยโหหิจยันตุ จยมังกะเลอะปาราชิตะปัลลังเกสีเตปะทาวิโปคะเลอภิเสเกสัมปะพุทธานังอาคา ปะโมทะติสุนัขตังสุมังคะลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุหิตังพัมมะจาริโส กีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักขินัง อิทานิคัตตนะละพันตเถปะทักขิเน สาธุสาธุ สาธุ อ่าเป็นคน
แม่ย่าเจ้าจามเทวีฮะครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย องค์ประพฤติปฏิบัติดี ที่ท่าน ได้สร้าง วัตถุถาวรไว้ในพระพุทธศาสนาทั่วล้านนาทั่วภาคเหนือนี้ อ่าแล้วก็แห่งอย่างหนึ่งแม่แม่บุญยวงแสนปังอ่าแม่บุญยวงมุนิตะอ่าอันนี้ก็วันนี้สาเหตุที่มาเอาพระศรีวลีมาตามในวันนี้ก็เพราะว่าน้องสาวบุษบา อ่าได้นิมิตหันว่าแม่ มาบอกว่า <laughs> ถามว่าเออ ถามน้องสาวว่ามีสตางค์บอกแกก็ถามว่า เออ แม่ที่ไร <laughs> อยากจะตามพระศรีวลีอ่ะ <laughs> เพราะว่าเอาไปตามพระศรีวลีไปเชียงของไปที่ไหนแม่ก็ไปตัวไปตัวไปอะไรกลัวมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพอบอกน้องสาวน้องสาวก็ อืมโอเค ใจตกตกอยากจะตามคือวันนี้ก็ได้ตามสมอกสมใจตามคือได้บรรพบุรุษในวันนี้ก็ เอาคนนี้อกดีใจพ่อพี่แม่อุ้ยญาติพี่น้องขอบคุณตังอุโมงค์เนี่ยบอกว่าเป็นญาติห่างๆคนนี้ป่าห่างคนนี้บอกขอมาโมทนาบุญกุศลในวันนี้แล้วก็อย่างน้อยก็ พระศรีวลีที่ได้มาอยู่นี่วัดนี่ก็จะได้เหลือได้เรืองก็จะชาวบ้านก็จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะเอาพอดีอกดีใจโดยที่เขาได้เจริญรอยตามบุญขององค์พระแม่ย่าครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วก็เขาก็ได้พระดีประพฤติดีปฏิบัติดีคือท่านโอเนี่ยนะแล้วก็สร้างสำนักพระมหาจักรพรรดิอยู่ข้างหลังนี่ สวยสดงดงามเป็นตำหนักแก้วอ่าเปิดก็ อ่าเขาก็ กราบไหว้สาครูบาอาจารย์พระเทศคุณเจ้าที่ปกปักรักษาอ่าวัดอุโมงค์เนี่ย อ่าที่องค์ข้าน้อยได้เคยมาบวชเรียนก็ดีก็กราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วก็มีองค์ใหม่มาแทนก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของวัดนี้ อ่าที่ได้พระดีแล้วก็พัฒนาได้ดีมาก มันเมินไหนหอยแล้วก็มาวัดเถื่อนวันนี้เอาพระศรีวลีมาตานก็ดีอกดีใจปลื้มปิติอ่าเขาก็อยากจะทำ ความคิดเห็นของคุณกุศลาให้หน่อยเนาะว่าเป็นยังไง อ่าการที่ได้เอาพระศรีวลีมาตานในวันนี้อ่าก็เรียนเชิญ
คือว่ามาไตเฮียปังกับแม่พิกุลเนี่ยเพิ่นไปทำบุญทุกที่นะทีนี้ว่า พระศิวลีเนี่ยเริ่มต้นที่วัด กิแลหลวงอะ ตอนนั้นน่ะวันนั้นน่ะ มาเจ้ามืด ฝันหันพระครูบาศรีวิชัย ว่ามีพระอันตนหนึ่งยืนข้าง เราไม่ได้สนใจเพราะว่ามัวตกใจพระศรีอ่าพระครูบาศรีวิชัย ซึ่งเราหันก็มันจะมีคู่อะแต่บอกคิดว่าจะหันตัวเป็นๆแบบเนี้ย เอาหันแท้ๆเลย แล้วเขาก็ฮะครูบาศรีวิชัยมาเลยอะที่ที่ว่าดูแลหลวงอะจะตกใจ อ้าวแล้วก็จะฉันข้าวแล้วฉันเจ แล้วอาหารเจที่ไหนเขาบอก วิ่งว่าเอ๊ะแล้วก็แบบมีคนนิมนต์เพิ่นไปที่อันหอฉันแล้วมันมีปล่องหน้าต่างด้วยแล้วเขาก็ไปลักซองที่ปล่องหน้าต่างว่าเอ๊ะเพิ่นจะฉันอย่างนี้กันแล้วก็นั่งที่โต๊ะฮะหันเจ้าภาพโอ้หันหลังมือก็เกี้ยวหรือพวกเนี้ยแฮปไปได้ อันเขาหันตั้งหลังเพิ่นฉันอย่างนี้กันแล้วเขาก็ เอ๊ะอันนี้ไอ้หยังอาหารเจที่ไหนไอ้กะก็ตกใจสะดุ้งตื่นมืดขนาดแล้วก็บลับละเอ๊ะเมื่อใดมันจะแจ้งเราจะโทรหาพี่คุณว่าถ้าจะยินเพราะว่าวันนั้นจะเอาไปตานที่วัดดูแลหลวงละเพื่อถ้าอย่าคิดโทรไปหรือเพื่อเตรียมอาหารเจก็คงแบบตันก็เลยเออลูกดีกว่าแล้วก็มาทำ อาลาบเจ เอาไปถวายพระ ศรีวลีแล้วทีนี้ก็มาพอไปที่วัดดูแลหลวง ไปป่องที่วัดดูแลหลวงเพราะว่าพระศรีวลีเพิ่นยืนนี่แล้วครูบาศรีวิชัยยืนเนี่ยก็คู่กันก็เลยมาป่องว่าอ๋อพระแห่งองค์นั่นคือพระศรีวลี ที่ที่ที่วัดดูแลหลวงอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นน่ะก็เลย ทีนี้เปิ้นไปตามที่ไหนไปเคยเปิ้นเนี่ยค่ะอันและทีนี้มาที่แม่เนี่ย เพราะว่ามันไปเชียงของไปมันจะมีรถตู้หลายกันอ่าแล้วนี่ในฝันนะคะฝัน รถตู้ก็ออกไปทำบุญกันละแล้วแม่จะไปเตย แล้วทีนี้คนขับรถตู้มันเหมือนแม่ขึ้นรถ แล้ว แม่ก็เลยหันมาที่เขาว่ามีตังค์หมื่นหรอ บอกมีมี แม่ว่าเอาเขาแต่ตามบุญแม่อ่ะไปแม่ขึ้นรถเลยเอกอะ ต้องเอาตังค์ ว่าขึ้นรถแล้วว่าเออแสดงว่าแม่ก็อยากทำบุญเนี่ย สะดุ้งตื่นมาตั้งโทรหาพี่กุลพี่กุลพระศรีวลีอ่า มันมีเจ้าภาพมีก่อนพี่กุลว่ามีมีเหลืององค์ไงกะเออเอาตังค์แม่กะ ทีนี้ก็ว่าแล้วจะไปวัดไหน ส่วนมากที่พี่กุลเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางว่าใครแค่ตาพระเอ่ยมานี่ ใครแค่ได้พระเอ่ยมานี่มันก็จะเป็นจุดศูนย์รวม อ่าทีนี้ก็เลยบอกว่า อ่าตังเฮาจะเอาเพื่อไหนบอกใครก็ได้ที่ใครได้อย่างกะทีนี้ตังเจียงของใครได้เอาว่าไปเลยเอาเพื่อเลยทีนี้ พอกำหนดวันแล้วเจียงของนะบอกว่าโควิดระบาด โควิดระบาดแล้วก็เอ๊ะที่ใดดีพี่กุลก็เอ๊ะอันถ้ามัวรออันเจียงของโควิดหายคงมือไอ้กะก็เลยว่า อ่าก็พี่กุลก็ฟังแม่กัน ฟังนี่ก็รอแล้วก็นอนมารับแล้วก็รออันเจียงของข้าจากมือก็เลยว่า ตอนนี้ก็คือเอ๊ะอันลำไยว่าคนเจียงของก็มาทำงานที่ปะเหนียว แล้ว ก็เนี่ยมาตามภาควัดปะเหนียวแล้วทีนี้เขาก็มาคือว่าแม่เราแม่วัดอุโมงค์อ่ะแล้ววัดอุโมงค์แล้วยังไงอีกอ่ะ อันแล้วพี่กุลกับป้าหวานกันแม่แล้วก็เลยมาอู้กันว่าเอาเอาไปวัดอุโมงค์บอกได้ค่ะวัดไหนก็ได้ถ้ามันต้องการพี่กุลก็ฟังมาหาพี่โอขี่รถพ่วงแบกมา ว่ามีพระศรีวลีก่อนบะหมี่เหรอมีวิ่งเข้าไปหาพี่โอพี่โอใช่ไหมพระ ศรีวลีก่อนพี่โอว่าเออแต่คือมันหวานไม่ได้เราว่ามีคนแล้วไหนก็เอาผ้ามาถวาย บอกแสงสีทองสว่างอยู่มันเลยมาจับกันเนี่ยว่าโอ้ยแสดงว่า ว่าพระศรีวลีก็จะมาอ่ะ คือตัวโอนี่อันนี้ชอบใจนะเพราะว่า เป็นคนที่แบบชอบพิธีการเยอะๆบอกว่าเอ๊ะมันมาจับพอดีเพราะชอบอย่างเงี้ยง่ายๆพิธีการไม่เยอะชอบเรียบๆง่ายๆคือตาลคือตาลเอามาฮื้อ คือมันต้องไปพิธีการเด้อเด้อเด้อเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นพระปฏิบัติเวลาพระเดี๋ยวเราอู้กับพระองค์ไหนเขารู้ว่าองค์ไหนบรรลุธรรมหรือว่า ไอ เวลาอู้เนี่ยบรรลุธรรมหรือว่าเห็นสัจธรรมเนี่ยเขารู้แล้วเราเลยว่าชอบเออว่าว่าทุกอย่างเนี่ยเปิ้น เปิ้นจัดสรรมาละเลยว่าทุกอย่างเนี่ยวันที่เอ่ยมาได้กำหนดก็เปิ้นจะกำหนดมาเนาะว่าเขามีกำหนดจะมาได้ก็รู้เออจะอยู่มากับมาอ่ะบางคนแค่ได้ก่อนไปหลังบางคนแค่ได้หลังไปก่อน ก็เลยว่าเออครั้งนี้เนี่ยแล้วก็พระศรีวลีองค์นี้ เหมือนกับว่าทันใจขนาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บไอ้อย่างก็แบบไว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 แล้วก็เสร็จสำเร็จรุ่งเรืองได้ดีไปคนมาหาตัว วันก็ส่งมาทางขึ้นแล้วนะ อย่ามาไว้หาซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นมาดูก่อนหาโอ้ยมาไว้ เดี๋ยวแห่งวันขึ้นมาพี่คุณบอกชักแล้วฮะชักแล้ว มาดูแบ่งเป้าผู้จัดการอย่างว่าเอาให้ฟังพระธาตุต่างอย่างเงี้ยกันว่าโอ้ยอย่ามาไว้เราบอกอู้ให้ฟัง อันองค์นี้ก็น้องว่าพระศิวลีทางใจแท้ๆเลยนะแล้วก็อัน ตอนที่อันไอ้บรรจุหัวใจพระศิวลีมันมีหลายองค์แล้วพี่คุณบอกว่าอ่า ทีแรกเพิ่นจะปันโทรไปว่ามาบรรจุหัวใจ เขาบอกว่าก็นึกว่าแค่จับหัวใจใส่เวลาเนาะพอดีจะขับรถไปร้านแล้วอยู่กลางทางแล้วก็เลยว่าเอออันมาก็ได้ก็มาถึงโอ้ทุกเจ้าเต็มมันองค์ก็เต็มห้างโอ้ มันมีพิธีการเอ๋ล่ะเพื่อไปถึงเพิ่นไปจะบรรจุไปแล้วพี่คุณนี่หัวใจนี่ขจายขจายลูกเจ้าว่าชันยันโตมุกี้หลอกเอาไปบรรจุไปได้นะ ไอ้ยันโตว่า เออแล้วก็เออ
องค์นี้แก่น ใหญ่กว่าช่อง
เป็นหัวใจหินอ่อนกัน
สีเขียว
สีเขียวยกเขียว
ยก
แล้วก็เอาเอาบรรจุเข้าไปตู้ทองกับชยันโตอันอยู่จังหวัดนั่นเขาก็ที่ใส่มาแล้วจ้ะตู้ทองมาเอาแล้วเนาะชยันโตที่หลอกเขาเบิก แต่ใส่ใส่ใส่แล้วก็อัน มันไปทำพิธีอย่างดีทุกอย่างก็เลยว่า แล้วก็พี่คุณว่าแม่องค์ที่สิบเจ็ดบอกเขาว่าฮะ หมายหมายความว่าอะไรองค์ที่สิบเจ็ดพี่คุณว่าไปดูที่ฐานดูที่ฐานเราก็ไปส่องว่าเออแม่บ้านแล้วมันมีเลขสิบเจ็ดอยู่
สิบเจ็ดเมษา
อ่า
ของลำไยเนี่ยก็อย่างสิบห้าเมษาวันพญาวัน
อ่า
ของนาลีสิบหก
อ่า
หาปากปี ของแม่ก็ปากเดือน
อ่า คือคือคือทุกองค์เวลาจะจะรอพระที่คุณจะเป็นคนเลือกวันว่าองค์นี้วันที่นี้วันที่จะใดจะใดก็จะลำดับเหมือนมาวันนี้เหมือนกันพี่คุณก็เลือกวัน วันที่สามต้องเอามาถวายก่อนแต่ตุ๊เปิ้ลจะทำพิธีอนุโมทนาอย่างว่าวันที่สิบสี่ต้องหมู่เฮาก็จะมาร่วมเปิ้ลงานส่งน้ำพระธาตุที่มีเปิ้ลเจ้าลำเจ็ดโมงแต่หมู่เฮาก็หมู่เฮาก็จะมากันดีอันนี้แต่ค่ะอันก็ขอขอบคุณผู้คนที่ที่มาร่วม มาร่วมทำบุญกันวันนี้ก็ขอให้ผู้คนโชคดี โชคดีและก็สมความปรารถนาทุกอย่างเพราะว่างานในวันนี้เป็นงานที่สมถะเรียบง่ายมาด้วยใจและก็ อ่าเป็นเป็นขอขอให้ทุกคนแบบสมปรารถนาและทันใจดังพระศิวลีองค์นี้เลยเนอสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวตุโออู้
ก็ ก่อนอื่นก็เขายังขาดไม่ได้ก็คือว่าผู้นำบุญตัวจริง อ่า ต้องขึ้นมาอู้อย่างน้อย ก็คือแม่คุณศรีรัตนบุญชัยเพราะว่าแม่นี่
แม่ยกขึ้นเตียงแม่
จ้างไปจ้างก็อู้เห็นน้อยเนาะเออก็อู้เห็นน้อยจากจิตจากใจพ่อแม่นี่ถ้าแบบมีแม่นี่งานก็เดิน อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะเป็นตั้งแต่ไปตามเชียงของของแม่ลำยงลำไยทุกๆคนที่ร่วมสายบุญกันมาอ่าก็กล่าวความรู้สึก ในงานบุญที่ได้กระทำที่นั่นที่นี่มามีอย่างก็อู้ไปอ่าวันนี้เอามา ห้ากลางมา ตรงนี้เอามาเอามาเย็นมาจุ่มมาเย็นเอาแต่ที่เดินทางมาเบื้องบนโปรยน้ำฝนมาอย่างชนิดที่ว่าเป็นเรื่องปฏินิหาร ปฏินิหารจริงๆวันนี้เราได้ มีอกมีใจกันอ่ะอู้อย่าน้อย
ขออนุญาตนะ ขออนุญาต เพื่อนฮ้องบอกว่าคนเฮาเนี่ย จะทำบุญทำทานอย่างเนี้ย มีเทวดาบอกให้ แม่พิกุลว่า เนิ่นนานนับพันปี ความดีมิเคยสูญ ก็จำคำตรงที่เทวดาเพิ่นบอกไว้ว่า หนึ่งการทำบุญเนี่ยใจเฮาต้องพร้อม กายเฮาก็ต้องพร้อม เบี้ยปัจจัยและญาติธรรมก็พร้อม ที่มาในวันนี้เนี่ยเปิ้นฮ้องว่ายังบ่ได้ อ่าส่วนเปิ้นฮ้องว่าของของลำไยหรือของเชียงของเนาะแต่เห็นใจท่านโอว่าโควิดโควิดก็คือนักเนาะแต่ถ้ามาอ่านเขาก็คงจะมากันกันเยอะญาติธรรมเนาะแต่เอาอย่างนี้เขาก็ปลื้มปลื้มใจที่ทำในวันนี้และผู้คนมาในวันนี้ ก็ขอให้ได้สมอกสมใจในพรขององค์พระศรีวลีตามที่อาจารย์เนตรเพิ่นกล่าวเมื่อเฮาว่า ศรีวลีจะมหาเถโร ศรีวลีจะมหาเถรัง ลาภลาพังนิรันตโน ลาภสุโข นะชาลิตินะชาลิติ มันมันมันจะอู้บอกไหมวะกลัวเทวดาจะมาขอขออนุญาตแค่นี้เนาะคนเราก็อย่าไปลืมกันแล้วกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำความดีเนี่ยอยู่ที่ใจเฮา ถ้าใจเฮาปลงตกซาวบาทเฮาก็ได้อานิสงส์ถ้าใจแบบปลงตกทำบุญไปหนึ่งพันบาทเสียดายพลิกไปจมที่บ้านก็ไม่ได้อย่างอันใดเนาะนะทุกวันนี้ที่ทำได้เนี่ยดีว่าน้องนุ่งและญาติที่ทำทุกคนน่ะ พร้อมใจพร้อมกายที่มาในวันนี้นะเจ้า ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จพลิกไปก็ขอให้ได้เบี้ยได้ตังค์ได้โชคได้ลาภเหมือนกันทุกคนเนาะสาธุสาธุสาธุ เตี้ย
เปลี่ยนจากช่างภาพเป็นอาจารย์แล้ว ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อ่ากราบพระ ทังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง อภิวาเทมิ อ่านี่ อ่าช่วยช่วยกันแตะแตะได้ได้ได้ด้วยกัน วาหาปุริปาริปุเรนติสกลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังอิปะเมวะสมิชันตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะตามณิโชติระโสยะถากรรมกัมภตนาแห่งตนตัวมุลสัทธาได้มีน้อยมากได้คือใจออกปากฉันใดก็ดีก็ขอให้ถึงสมมโนหมายใจอ้างจุเยี่ยงจุประการในที่กากระ วันนี้ยามนี้ที่มุลสัทธาได้อาราธนาเอาสารูปพระศิวลีและจตุปัจจัยไทยวัตถุตันทั้งหลายมวลฝูงนี้สัพพทน เกิงไว้เป็นตานในศาสนสถานวัดอุโมงค์ที่นี้ตนตัวแห่งเฮาก็มีธรรมะเมตตา ปฏิการทำเอาแล้วก็ขอมือแล้วสมยังกรรมคำปรารถนาแห่งเจ้าเก่ามุลศรัทธาจุเยี่ยงจุประการจุใหญ่น้อยยิ่งใจ เครือญาติสายญาติธรรมทั้งหลายองค์เทพเทวามหาเทวาบุญกุศลบุญตามที่มุลศรัทธาได้อุทิศแผ่ผายนาบุญทั้งหลายจงไปหากจดจ่อต่อหน้าตันตาให้ได้กินให้ได้บริโภคให้ได้เสพสร้างเสวยผลเอาจิตวิญญาณแห่งตน ให้ได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นฟ้าและเนรปานให้สมเตี่ยมปุญญาปารมีญาณแห่งตนตัว เทพเทวาทั้งหลายครูบาอาจารย์แห่งโมลศรัทธาและญาติทั้งหลายที่เสียชีวิตไปแล้วและเจ้ากรรมนายเวรก็เกิดไม่เกิด เทวบุตรเทวดาประจำตัวเทวบุตรเทวดาประจำราศีเกิดปีเกิดเดือนเกิดแห่งบุรษทาเจ้ากรรมในเวรสเปสตา สัตว์ทั้งหลายจุใหญ่น้อยที่มีการก้องข้องเกี่ยวกันตั้งแต่อเนกชาติก็ดีชาตินี้ก็ดีก็ขอเฮอได้รับส่วนกุศลบุญทานทั้งหลายมวลผงนี้สัมภเวสีผีเปรตเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ตั้งได้ต่อแห่งมุลศรัทธาก็ดีเจ้ากรรมในเวรที่ได้มาปกป้องกระทำก็ดีก็เกณฑ์เป็นตัวอุบาทพยาธิทั้งหลายก็เมื่อได้ขัดลงไปเหมือนน้ำหักกิ่งจากใบบัวใบบอนนั้นนั้นจึงจะมีดีคากาละเป็นต้นบัดนี้ไปหน้า ขอเฮอเจ้าเก้าแห่งมุลศรัทธาญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ร่วมสายบุญที่ได้รับการ อนุโมทนาได้ร่วมการบริจาคในสิ่งที่น้อยก็ดีสิ่งที่นักก็ดีมหาศาลก็ดีขอให้อภิบาล ปกปักรักษาแห่งตนตัวมุลศรัทธาประกอบไปด้วยอายุปี อายุเดือนอายุวันอายุยามเมื่อได้ครบจบปีจบเดือนจบวันจบยามแม่นจะอยู่เมื่อได้มีใจแม่นจะไปเมื่อได้มีโชคลาภผาแปรข้าศึกศัตรูเมื่อได้อยู่กินได้อยู่ตามห้ององศาสนาสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเฮิงเฮิงก็เก้าร้อยสาวสาเส้นจีหลักการนั้นนั้นจงจักมีจยะตุภวังจยะมหาลาภังภวันตุเตจยะสิทธิตนังลาภังโสถีภกยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปปีติโยวิวาสันโต สัพพะโลโกเวนาสันตุมาเตตนตะลโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา ตานาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตาโลธรรมาปทันติอายุวันโนสุขังภะลัง อ่าแผ่เมตตาหยาดน้ำ ให้ได้ บุญได้กุศล ไปกัน ทำให้มันครบครบตามกระบวนการ อิตังตนากัมมังนิพพานะปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมัง ปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานะ นิจังยังกินจิกุศลังกัมมังกัตตปังสัพเพหิตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวาอาสามิงหาเนอาติ ทิกายุกาสตาหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาโลสุขิตา ปะมุญจันตุสัพเพยาตกาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอัญญาตกาสุขิตาโหตุทุกขา ตุสัพเพปิศาจาสัพเพยขาสัพเพเปตาจาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนักขตา โหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายา โหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพพะสัมปติโยสมิจันตุโว อ่า ปัตตาปัตตาโหหัวลูกครูบา อาจารย์ วันตาภิปันเตสัพพังอาปาราทังคามาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสา อนุโมทิตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาสัพพังสาธุสาธุอนุโมทา มิ สัทธาสุถีภวันตุเม ขอบคุณอนุโมทนาครับก็ฉลองคุณแม่พิกุลแล้วก็โยม อย่างคุณชบา และญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ มาร่วมกันในวันนี้
รวยไหม รวยไหม เป็นเศรษฐีไหม สาธุ สาธุ สาธุ
ฮัลโหลอ่าเอาเอานี่เข้า